อย่างแท้จริง หรือเพื่อประโยชน์ในทางการเมืองต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยชี้ขาดคดี โดยไม่ตระหนักต่อปัญหานี้ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องดังกล่าวก็หมิ่นเหม่อย่างยิ่งต่อการที่จะไม่ได้รับการยอมรับนับถือ ทั้งจากคู่กรณีและทั้งจากสาธารณชนทั่วไป
ครับเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่าสองข้อที่ห้าคณาจารย์ทางนิติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ข้อหนึ่งก็ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติของตุลาการรัฐธรรมนูญ ข้อสองก็เรื่องกรอบเวลาที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีคุณจตุพรมีความเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงก็ขยายความดูกันหน่อย
คือท่านอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์และคณะเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว หลังจากที่ท่านได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา ในโดยใช้หลักนิติธรรมและหลักนิติรัฐในการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ในหลายๆกรณีด้วยกัน ผมว่าประเด็นที่ท่านอาจารย์วรเจตน์และคณะอาจารย์ทั้งห้าคนนั้น ได้ออกแถลงการณ์ทั้งสองฉบับนั้นเป็นเรื่องที่อยู่ในใจของผู้คนอย่างตรงไปตรงมาที่สุด เช่นว่าข้อหนึ่งเรื่องการประณามแกนนำพันธมิตรที่ยึดสนามบิน ผมว่าตรงกับใจรวมกระทั่งประณามผู้บัญชาการฐานบกและบรรดาผู้สนับสนุนทั้งหลายต่อความพยายามก่อรัฐประหารเงียบ และขอสนับสนุนรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ที่จะใช้มาตรการทางกฎหมาย รวมกระทั่งพฤติการของศาลรัฐธรรมนูญ เราได้อธิบายความเรื่องนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้เป็นเครื่องมือเป็นกลไกในการสมคบในการรัฐประหาร อย่างลุกลี้ลุกลนมากที่สุด และเราก็ได้เห็นว่าสิ่งที่เราได้เคยตั้งข้อสังเกตที่ผ่านมาว่า สนธิลิ้มทองกุลได้ประกาศอย่างอหังการว่า จะไม่ให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่สี่ธันวาคม ในว่าในวโรกาสนะครับที่จะให้พระบรมราโชวาทต่อประสบนิกรโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้กล่าวถวายรายงานเป็นประจำทุกปีนั้น ในปีนี้สนธิประกาศอย่างอหังการ ผมเองก็มีเห็นว่ามีช่องทางเดียวเท่านั้น นั่นคือนายสนธิลิ้มทองกุล ได้นำกำลังของกลุ่มพันธมิตรไปปิดล้อมตำหนักจิตรลดา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่สนธิพูดมันเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่านั้นก็คือว่า ภายหลังจากที่รัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้ประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการฉุกเฉินเพื่อแก้ไขปัญหาการยึดสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเวลานี้ผู้โดยสารตกค้างแสนหกหมื่นคนแล้วเนี่ยนะครับ ความเสียหายเศรษฐกิจนะครับเข้าไปเข้าสู่แสนที่สองแล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น แสนแสนที่สองล้านเนี่ยนะครับความเสียหายนั้นมีความชัดเจนมากที่สุดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้รับผิดชอบนั้นกำลังจะปฏิบัติงาน วันรุ่งขึ้นคนที่ตัดขารัฐบาลกลายเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ประกาศเลยว่าพยานนะครับพยานบุคคลพยานเอกสารในคดียุบพรรคไม่เอามาพิจารณาแล้ว ให้พรรคการเมืองไปแถลงปิดคดีในวันที่สองธันวาคมในตอนเช้า คนที่เป็นทนายเรื่องนี้หรือว่าปุถุชนทั่วไปก็บอกว่า วินิจฉัยเช้าตัดสินบ่ายเลยหรือเปล่าและช้าที่สุดทุกคนมีอันรู้เลยว่า จะต้องเป็นวันที่สามธันวาคมนี่กรณีช้า แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็จะอาศัยว่าวันที่สี่วันที่ห้า ประสบนิกรผู้จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นจะไม่กล้ามาเคลื่อนไหวใดๆก็คือใช้สถาบันมาเป็นเครื่องบังกันอีก แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือว่า เราได้ยืนยันมาเป็นร้อยรอบแล้วว่าพรรคพลังประชาชนไม่มีทางรอดจากการยุบพรรค ชาติไทยมัชฌิมาแม้กระทั่งมีคนไปหลอกแต่ผมเชื่อว่าคนในพรรคก็ เชื่อว่า กระบวนการถ้าเป็นอย่างนี้มันจะยุบพรรคกันร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นายสมัครสุนทรเวชนี่นะครับอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชาชนอดีตนายกรัฐมนตรีตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเพื่อให้ท่านอาจารย์มานิตกิจจันกลับนะครับ ได้ขยับเข้าไปทำหน้าที่สสแทน
เรียกว่าเป็นการรับสถานการณ์ที่จะต้องถูกยุบพรรคแน่
ครับเหลือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ไว้เพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง ปรากฏการณ์นี้ทุกคนพร้อมรับสภาพแต่ใครไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีการใช้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในการใช้เป็นเครื่องมือในการรัฐประหารในครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือว่า พันธมิตรโดยจำลองศรีเมืองโดยสนธิลิ้มทองกุลประกาศว่าทุกอย่างจบวันที่สอง สนธิประกาศล่วงหน้ากันเป็นสิบวันว่าจะไม่ให้นายกสมชายเข้าเฝ้าแล้วทุกอย่างเป็นจริงได้โดยศาลรัฐธรรมนูญผมบอกว่าศาลเมื่อศาลสูงทำตัวเป็นศาลเตี้ย ความน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ทั้งห้าเนี่ยนะครับได้วิพากษ์วิจารณ์ก็ตรงกับเราเรื่องคุณสมบัติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคน นะครับที่ไปเป็นอาจารย์พิเศษนะครับเมื่อวินิจฉัยนายสมัครตัวเองก็เข้าข่ายเป็นลูกจ้างเหมือนกันรับค่าจ้างเป็นรายชั่วโมงนะครับไปจัดรายการวิทยุ นะครับตุลาศาลฎีกาเคยวินิจฉัยเรื่องการเรื่องการใช้ วิชาชีพทางกฎหมายให้ถือว่าเป็นวิชาชีพทางวิชาชีพอิสระซึ่งเป็นข้อห้ามของการดำรงตำแหน่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ไม่น่าเชื่อกว่านั้นก็คือว่า ภรรยาของศาลรัฐธรรมนูญบางท่านอยู่ในกลางม็อบพันธมิตร ผมถามว่าความเชื่อมั่นอันนี้เนี่ยนะครับที่อาจารย์ทั้งห้าบอกว่าเมื่อตัวเองขาดคุณสมบัติ มันเหมือนกับการขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงว่าเมื่อตัวเองขาดคุณสมบัติแต่กลับไปวินิจฉัยบุคคลอื่นเนี่ยนะครับบนสถานการณ์ของความไม่น่าเชื่อถือนี้เนี่ยปัญหาว่าประเทศเราจะเดินกันไปอย่างไรสิ่งที่อาจารย์เขาเรียกร้องหลักนิติธรรมนิติรัฐให้กลับคืนมานั้น ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ารับฟังอย่างยิ่งและประเด็นวันนี้เนี่ยนะครับมีการพยายามถามว่าแล้วมันจะจบลงอย่างไรผมบอกว่าจบลงอย่างเดียวคือมันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในบ้านในเมืองแล้วหยุดยุติการใช้สถาบันในการมาเป็นเครื่องมือในการทำลายบุคคลอื่นหรือเอาสถาบันที่คนไทยเคารพ เทิดทูน หกสิบสาม ล้านคนมาเป็นเครื่องมือมาเป็นจังหวะในการที่จะประหารชีวิตทางการเมืองผู้คน หรือว่าเล่นงานรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เราต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าอย่างไม่สะดุดเพื่อต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่พะว้าพะวงในการที่จะแก้ไขปัญหาไปทวงเอาสุวรรณภูมิกับดอนเมืองกลับคืนมาแต่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ว่ารัฐบาลชุดนี้เหลือเวลาอีกสามวันก็ไปแล้วนะครับชะตากรรมง่อนแง่นเต็มทีนะครับจึงมีภาพทุเรศเช่นว่าตำรวจเดินไปมอบตัวถอดรองเท้าแล้วก็เดินสลับขาตามกลุ่มพันธมิตรใช้มือตบอย่างนี้ลากขึ้นไปบนเวทีประจานบนเวทีภาพถูกตีภาพถูกยิงนับครั้งไม่ถ้วนเราต้องการให้ประเทศไทยเราเดินอย่างนี้ต่อเลยครับ
ครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ พวกเราถือว่า <coughs> จะต้องนำมามาคุยกันปรึกษากัน ที่ลานคนเมืองนะครับ ส่วนในรายการนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดกันไปต่อไปในรายละเอียดเพราะว่ามันเกิดสถานการณ์ซ้อนขึ้นมาสองสถานการณ์ในเวลาเดียวกัน สถานการณ์หนึ่งคือสถานการณ์ที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้อง สลายม็อบที่ไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมือง เพื่อแก้ปัญหาความเสียหายอันเกิดกับเศรษฐกิจ นั่นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ความ เด็ดขาดตามกฎหมาย ซึ่งแน่ละมันมีขั้นตอนของมันอยู่ว่าจากอ่อนไปหาแข็งอันนั้นก็ไม่เป็นปัญหาที่จะต้องทำกันแต่ว่าหลังพิงจะต้องมี เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่จะต้องมีที่พิงที่มั่นคงและแข็งแรงตามสมควร หลังพิงที่ว่านี้ก็คือรัฐบาล ถ้ารัฐบาลไม่มีความเข้มแข็ง ใครที่ไหนจะมาพิงได้ลำพังตัวเองก็ถูกเตะตัดขาจนจะล้มแล้วล้มอีกเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดอ่อน จุดอ่อนนี้ก็จะทำลายตัวประเทศไทยของเราเอง คือยิ่งชุมนุมกันไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียหายมากเท่านั้นประเทศไทยก็อ่อนแอลงไปมากเท่านั้น เท่ากับร่วมมือกันทุบหม้อข้าวตัวเอง นี่ในสถานการณ์ที่หนึ่ง สถานการณ์ที่สองที่ซ้อนมาอีกก็คือว่า ในเมื่อเรื่องของการสลายม็อบทำท่าจะยืดเยื้อรัฐบาลเองก็ไม่ยอมออก ก็มีการใช้กฎหมาย เพื่อที่จะแลให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น ก็นี่แหละครับปรากฏการณ์ที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาตัดสินคดียุบพรรคการเมือง ซึ่งจากการที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคยื่นพยานบุคคลพยานเอกสารเตรียมการ